สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ลุงเอ๋ก็มาอยู่ที่ ภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์นะครับ เขาเยเที่ยง ปากช่องจังหวัดนครราชสีมา วันนี้ลุงเอ๋ก็มากางเต็นท์กันนะครับ มาพักผ่อน วันนี้ลุงเอ๋เอารถใหญ่มานะครับ เอาอีขาวมา เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดกางเต็นท์ครับ ว่าเราไปกางเต็นท์ตรงไหนกันไปดูกันครับ ตอนนี้ลุงเอ๋ก็ไปกางเต็นท์ไว้แล้วนะครับ เรามาดูนะครับ นี่นะครับ ภูผาม่านหมอก เรามาดูเต็นท์ของเรานะครับ อันนี้เป็นเต็นท์ที่ลุงเอ๋ซื้อมาใหม่นะครับ เป็น Archios Black Deer นะครับ 3P เต็นท์นอนได้3คน แต่ลุงเอ๋นอน2คนที่ข้างในก็ จะเก็บเอาไว้เก็บของนะครับ เรามากางตรงนอกกระชานนี่นะครับ แล้วก็นี่ครับชุดปิกนิกของลุงเอ๋ นี่เป็นชุดแคมปิ้งนะครับ ชุดแคมปิ้งนี่ก็จะมีโต๊ะ1ตัวนะครับ มีโต๊ะ1ตัว มีเก้าอี้4ตัวนะครับ เก้าอี้นี่ก็จะแตกต่างกันไปแต่ละยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ปรับเอนนอนได้นะครับ ตัวนี้ปรับเอนนอนไม่ได้2ตัว และตัวนี้เป็นโต๊ะ เป็นเก้าอี้ประจำของลุงเอ๋นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ รับน้ำหนักได้180กิโลนี่นะครับ ตัวนี้แข็งแรงมาก เราก็มีนี่เตาแก๊สนะครับ มีเตาแก๊ส แล้วก็มีอุปกรณ์ มีของกิน มีอะไรเบ็ดเสร็จมาเลยนะครับ แล้วก็จะพามาดูวิว นะครับ ตอนนี้อันนี้คือ ภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 3นะครับ หลังจากที่ทำธุระมาจากจังหวัดนครราชสีมาแล้ว พา คุณปุ้ยนะครับนี่เพิ่งไปหาหมอมา หมอนัดนะครับ วันนี้ พอออกจากโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บก็มากางเต็นท์กันเลย นะครับ เราจะนอนที่นี่1คืนนะครับ ที่เห็นนั่นคือ M6 นะครับ เป็นทางด่วน ถนนมิตรภาพนะครับ กลางคืนเขาว่าสวยมาก เขาบอกกลางคืนนี้จะเป็นดาวบนดินเลย จะเห็นแสงไฟ นะครับ ที่นี่ค่ากางเต็นท์ก็คนละ150 บาท
ในลำตะคองอยู่ตรงไหน
ลำตะคองอยู่ฝั่งนู้นไม่เห็น เราเห็นแต่ M6
เดี๋ยวคืนนี้มาชมแสงสี
ฮะ
เดี๋ยวคอยดูไฟตอนกลาง
ก็เรียกดาวบนดิน นี่นะครับ ชุดนี้เราก็จะใช้ชุดนี้นะครับ นี่ เก้าอี้4ตัวนะครับ มีตัวเล็กตัวหนึ่งแล้วก็มีเตาแก๊สปิกนิก มีแก๊สกระป๋องนะครับ ลุงเอ๋ก็เตรียมมาหมดเลยนะครับ หม้อไห เขียงเขิงนะครับ
ขาดอย่างเดียว ขาดโคกมาตำส้มตำ
ฮะ ป้าปุ้ยบอกขาดครกมาตำส้มตำ ป้าปุ้ยก็บอกขาดครกมาตำส้มตำ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวสั่งเอาเขามีครัวอยู่นะ
อะไรก็ได้หมดยกเว้นหมูนะครับ ที่นี่เขาอิสลาม
เออใช่ คนละหมา
อันนี้ก็เป็นเต็นท์ลุงเอ๋นะครับ อันนี้เป็นการออกงานครั้งแรกเลยนะครับแบ็คเดีย โอเค เดี๋ยวเราจะเดิน ทางไปรับเพื่อนๆนะครับ มากันอีก 3-4 คน มาจากปราจีนบุรีแล้วก็นครนายกนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มากันนะครับ คืนนี้เราจะมาสังสรรค์กันที่นี่ นะครับ เราก็จะไปหาอะไรกินด้วยป่ะโอเค ป่ะป้าปุ้ยลุก